อีพ่อนี่
อะไร
สวัสดีค่ะก่อน อะไรคะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
อะไรมันก็ปลาทู
อืมแนะนำอาหารหน่อยค่ะมีอะไรบ้างวันนี้
มีปลาทูด้วย
เออนี่อะไร
อะไรอะ
ตำแจ่วมะม่วง
ตำแจ่วมะม่วง
ส้มงัว
ส้มวัว บักพริก
อืมอันนี้
อะไรอะ
ต้นหอม
ต้นหอ
บอกป้าป้านานาสิมากินข้าวด้วยกันค่ะ
ม มากินข้าวด้วยกันค่ะ
กับข้าวเรามี
แล้วอันนี้ปลาทูแล้วอันนี้แล้วอัน อัน
ตำอะไร
ตำส้มตำส้มตำมะม่วงแล้วก็ผักต้น
ตำมะม่วง
สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับผม
ผักแล้วก็ผัก แล้วก็ผักต้นหอม
จ้าเชิญมารับประทานด้วยกัน
แล้ว แล้วก็พริกนะคะ
ค่ะ
มี
แล้วก็ปลาทู
แล้วแล้วอันนี้
แล้วก็ส้มงัวนี่นะครับ
ชอบมัว
ใครอยากกินใครอยากได้ใครอยาก
ถ้าอยากได้ชอบมัวนะคะ
สั่งได้
ของก้า
สั่งคุณแม่ได้ค่ะ เนี่ยกัดใส่บักพริกใส่กระเทียม
แต่ก็กินไปเลยค่ะ
ค่ะ
อ่ะปอก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
เอานี่ของหนู
ปอกนี่ก่อนค่ะ
กินกัน
นี่ไงกินได้แล้ว
เน่ๆกินได้แล
นี่นี่กิน้ข้าวได้แล้วนะคะ
ว
แต่ยังไม่ได้ให้ไปโรงเรียนไปวันจันทร์ค่ะนี่นะคะ ส้มงัว เชิญรับประทานได้ค่ะค่ะป้าป้านานา <laughs>
ประธานนิ่งก็เด็ด
อันนี้ อันนี้ก้อยปลาดุกนะ
ประธานนิ่งก็เด็ด
หึ
ประธานนิ่งก็เด็ด
บอกนะ
ลองเพลง นี่ก้อย ก้อยปลาทูโอ้ยก้อยปลาดุกใส่มะม่วงใส่ข้าวคั่วเหมือนกับก้อยกระปอมแต่กับปอมมันก้อยไม่ได้แล้วนะคะ
ก็ไปดู
อืม
ผักต้นหอม
อืม
อ่ะอ่ะ
อืม
อ่ะ
อืมเจ็ดอ่ะ
ไหนว่ากินได้แล้ว
ติดแก้วเหรอ
อืม อื
อ่ะ
ม
ใช่เบิ้งใช่เบิ้ง
วิธีการกินส้มงัวเนี่ยเนี่ย เห็นไหมพี่น้องแล้วก็เอาเขาเอาปากเลย อื
กินได้ค่ะ
ม
อืมต้มวัวหนูกินไม่ได้
อืม
มันดิบ กินปลาทูได้
ไม่ได้ ไปเอากุตาก็ไปนึง
จ้ะ โอ้โห นางงามสามพันวา อุ้ยไก่
อยากเอาตัวยักษ์ หนูอยากเอาตัวยักษ์
จ้ะ
หนูอยากเอาตัวยักษ์อ่ะ
จ้า
อืม เอาเลยลูก ไก่คือไก่กระป๋อมบ้านเฮา เด็ดควรให้นะที่รัก
แม่ เอาแม่อันนี้ของแม่
นี่ครับผม
แล้วนี่ก็ของพ่อ
ขอบคุณครับ
พ่อเหมือนกันเลย
อืม
อันนี้ไม่เหมือนกันหรอก
เอาเอาหมีภูเหมือนกันเหรอสิงโต นั่งชิดดาว
สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ
เอานี้
โอ้ย อ้วนอ้วนหน้าด่างเว้ย ยางมันอยู่ไสล่ะ
เนี่ย
มา
เอาเอาอันนี้ให้สาวพรดิ
มัดไว้
สาวพรมี
พระเจ้าไม่มีขีดไหมคะ
อืม
พระเจ้าไม่มีขีดไหมคะแต่ยังยังไม่มียังไม่มีนะคะ
เฮ้ย
โอ้ย
ไอ้ นะครับ
เดี๋ยวล้าง ไปเอามาจากไหน
ก็เอามาจากในอีปิกไง
โอ้เอามาในอีปีนะ
เอาข้าวมาที่หน่อย
เอาข้าวมาให้แม่แม่เอาข้าวให้หนูหน่อยเอาทำดีๆค่ะ
เออทำดีๆค่ะ
อร่อย
ก้อยยังที่แซ่บพี่น้องใส่ข้าวคั่วตำบักม่วงใส่บักม่วงหนานี่มันหลายไหม อืม อืม
พ่อสิงโต
จ้า อืมแซ่บ เยอะเลยค่ะ อร่อยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
แต่ละมือขึ้นหาแนวกินยากเนี่ย
ทำไมมันโตอ้วนจังอ่ะ
มันตัวอ้วนมันกินเยอะค่ะ
ทำดีๆเดี๋ยวน้องเลอะ
แนวน้องเหรอ
อืม
ไม่ต้องมองแบบนั้นแม่ไม่ชอบ
อืมอ่ะเนี่ยหมอน อืม นี่ ก็อาจสิลำบากเนี่ยเด้อ พี่น้องกินแล้วพี่น้องสิติดใจสิสั่งอีกอืม กัดคำละหน่วยเลยครับผมกับบักพริก อืม บ่เคยหอมพอเหรอ มื้อวานเพิ่นตกใจ เด็กน้อยมาซนรถพอ
โอ้ ซนอย่างจังเลยเนาะ
อืม
พี่น้องเอ้ย ดีแล้วลูกเขาเจ้าบ่ตาย แต่ว่าพอลูกออกมาเหรอ ข่อยสั่นเบิด ข่อยบ่กล้าลงฮอดรถ ข่อยบ่กล้าลงไปเบิ่งแหม มาบ่เบรกเลยแหม
ก็ รถมันบ่ล่มเลย
อืมมันยืน มันยืนคารถมันอยู่
อืมมันมันก็
มันบ่ล้ม
มันก็ขาตั้ง
มันมัน
มันสิ พอพอเพิ่มมัน
มันสิเฮ็ดจังเฮ็ดจัง
มันมันสิมันสิประคองหนีนะ
เออมันสิเฮ็ดจั่งใดจั่งกูจิจังประคองรถกูบ่ให้ไปใส่ของเพิ่นได้จั่งซี้นะ
เออ อืม เบรกมันบ่มี
แต่ว่าอืมแต่ว่ามันเปิงเลยโอ้ยพยานลูกกับเจ้าตายก็พ่วงกัน แต่ว่าถ้าถามว่าไผผิดไผถูกก็เพิ่นออกซอยมาเพิ่นก็บ่เบรกบ่หยังบ่แนมหน้าแนมหลังเพิ่นก็มาเปิ้งรถเราโลด
แม่ พ่อบิน ให้หนู หัวแตกเลยบ่
เอออีหล่าเห็นอ้ายบ่อ้ายชนรถเราหวานเห็นบ่
ก็เฉียวนิดนึง
อืม
แต่ว่าถ้าถ้าเฮาขี่รถ
อีตาง้อก็สิเอาขากั้นไว้นำล่ะ
บ่ถึกถึกพักเท้าเพิ่น
บ่
อืมคันถึกพักเท้าเพิ่นพักเท้าเพิ่นขูดแกสิแกสิหักหนีแหม
แม่
อืมอีตาง้อหน้าลาเบิดอันยกมือไหว้ปะโงะปะโงะอยู่เราก็เหลือโตน
อืม
พ่อ
เด็กน้อยอั่น
พ่อเอานี่มาให้หนูเนี่ย
ก็สิสิบกว่าปีล่ะก็สิสิบสี่สิบห้านี่ล่ะมั้ง
พ่อเอา
เพิ่นขี่น้ำหมู่
พ่อ
เพิ่นมา
อืม
เอา
หาของกับปลอมบัดนี้หมู่เพิ่นไปแล้วบัดนี้ผัดได้ท้วงหมู่เพิ่นอยู่
พ่อมา พ่อเอากันพ่อนี่ของพ่อ
อืมอืม
ว่าเอ้าคิ้วคือเป็นจั่งซั้นซั้นตาน้อยกำลังสิว่าอั่นมันอั่นตัวมันเขียนเขียนบ่
ทาคิ้ว บ่แกเป็นไฝ
เจ้า เออบ่แต่อันอันเพิ่นก็เลยถามตาน้อยว่าเอ้าคิ้วคือเป็นจั่งซั้นน่ะบัดหมอนี่ผัดออกมาบ่เบรกบ่หยังเลยเติมเลยใส่หน้ารถเลยตายว่ะ
แม่ แม่
กับแต่หน่อยกับเบรกกันละ
มันหาเลย
อืม เราน่ะเห็นเราน่ะเบรกไว้แล้วแต่ว่า
แต่ว่า
ผักต้นหอม
เลาน่ะ
แต่ว่า
กิน
รถเลาบ่มี
แก
ได้นะ
เบรก
แกแกก็บอกว่าอยู่รถผมบ่มีเบรกพ่อว่าซั่น
คะ ผักต้นหอมผักต้นหอมกินได้นะคะ
อืม
รถผมบ่มีเบรกเออลาเป็นหยังบ่ล่ะเพิ่น
ผักต้นหอมกินได้นะคะแต่ว่ามันกินได้
หรือแกบ่เจ็บ อืม
ตายคันลูกเขาเจ้าเป็นหยังล่ะไป
แต่ว่ากินอ้ำได้แต่ว่ามันแต่ว่า
แต่เว้าเรื่องความผิดความถูกเราก็บ่ได้ผิดดอกแต่ว่าความเป็นคนเราก็บ่อยากให้ผู้ใดเป็นหยังแม่นบ่ล่ะ
มันกัดได้นะคะ อร่อยมากเลย
ความเป็นผู้ใหญ่เราก็บ่อยากให้ฝ่ายใดเจ็บเราก็บ่อยากให้เกิดอุบัติเหตุ
คิดมา
แกก็ถามแกอยู่
ไม่มีไม่
เจ็บบ่ล่ะบักหลาเพิ่นบ่บ่ผมบ่ได้เป็นหยังพ่อเพิ่น
คิด ไม่มี คิดมาฮาวีม
มันก็ยังสติดีมันก็ยังจูงรถออกไป
ี คิดมามีคิดมาไม่มีคิดมา
รถพังมันยังซ่อมได้เด้อคนเจ็บคนนั่นนั่นนั่นเนาะ
ฮาวีมี
จนว่าหมู่ได้กลับคืนมาหาหมู่คือสิว่าเอ๊ะมันคือบ่นำมาจักเที่ยล่ะ
กูว่าแล้วกูว่าแล้วหมู่ว่า
เออกูว่าแล้วกูว่ามึงสิตำเพิ่นซั้นกูว่าแล้วกูบอกมึงแล้วซั้น
ห้องเด็กน้อยเนาะ
หมู่รึอ้ายบุ
ไอ
หมู่กันนั่นล่ะ
ยังยังว่าอั่นกูว่าแล้วกูบอกมึงแล้วกูบอกมึงกูว่ามึงสิตำเพิ่น
เพิ่นหน่อยก็เทิงอยากหัวเทิง
อืมแล้วเขาสิว่าจั่งใดเนาะเด็กน้อยเนาะสิบสี่สิบห้าปีนี่แหละ
อืม บ่แม่นเทิงสิฮ้องเทิงสิไห้อะนะ
ยังเหลือโตนรถเจ้าของ
เออแต่บ้านก็บ่ได้พังหลายดอกพี่น้องมันหน่อยมันมันก็เป็นห้อยขูดธรรมดา
นี่อันนี้โต๊ะหนูโมเมนโต๊ะผู้ใหญ่
ห้อย ห้อย พักเท้าเพิ่นน่ะนะขูดหน้ากระจังมัน
เป็นหนังมันอยากได้เร็ว
แต่ว่า
อิ่มแล้ว
บักลาบ่เก็บก็บ่เป็นหยังนะครับ
เพิ่นก็มีมารยาทอยู่เพิ่นก็
ไปแล้ว
อืม
รู้จัก
อิ่มแล้ว
อันดับแรกเพิ่นพอเห็นเราลงรถไปเพิ่นก็
ไอ้
พ่อครับผมขอโทษครับพ่อครับผมขอโทษเพิ่นก็ว่าอยู่
ขอโทษด้วยพ่อ รถผมบ่มีเบรกพ่อ
อืม เพิ่นก็บ่ได้ว่าที่เอ่อเออนั่นใส่เราแหม
ลืม
เพิ่นก็ไหว้ประงกประงกพู้นล่ะ
แกก็น่าลาเหมือนเนาะ
อืมเราคือเห็นใจเขาใจเราเนาะพี่น้องเนาะ ห่าเที่ยเขาเจ็บมาเราก็สิลำบาก ห่าเที่ยอันนี้ ดีว่าเพิ่นบ่ได้เป็นหยัง
บ่ได้เป็นหยังรถรถแกก็บ่ล้มเด้
เลายืนเดะ ตำแล้วยืนตึ้มโลด
<laughs> บ่มันสิสแลบแท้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 แหม
อืม นั่นล่ะ
มันบ่ได้ต่ำดอกมัน พักเท่าแหมแกสิหักออกหนีแหม ออกโค้งมาเฮ้ยเห็นรถเห็นข่อยข่อยก็จอดแล้วเนาะ
แต่ว่า แต่ว่าหักบ่มุม
อืมหักบ่
หักบ่พ้น
เดี๋ยวรถแกบ่มีเบรกถ้ารถแกมีเบรกมันก็สิอยู่อยู่
อืมมันก็สิเบรกจึก จึกได้อยู่
<laughs> เพราะว่ารถแต่หน่อยเบรกแล้วอะนะ
ข้อยตกใจจนว่าข้อยบ่กล้าลงรถไปเบิ่ง
เพราะว่ารถแต่หน่อยเบรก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 แล้วแต่ว่าแกแก
ข้อยย้าน
แกบ่เบรก
ข้อยย้าน อืมข้อยย้านว่าห่าเที่ยขาคัดกะอิหยังเออเที่ยขาเป็นแผลเอ้ยตั้งแต่มื้อเช้าที่ข้อยเห็นนั่นรถอั่น รถหยังนะ รถไถตกไร่นาแล้ว ข้อยย้านมีคนนอนอยู่หั้นบัดยามมื้อแลงมามาพ้อเจ้าของอีก
ไป
อุตส่าห์ขี่รถไปเมืองรถไถเอ้าเอาขึ้นแล้วตัวนี้บัดนี้
อุบัติเหตุก็บ่มีไผอยากให้เกิดดอกเนาะพี่น้องเนาะ
ถ้าถามแกว่าแกเก็บบ่หม้องใดบ่ล่ะบ่ลูกบ่บ่พ่อ ผมขอโทษพ่อหลายๆเด้อครับเออ
แต่ว่ารถเราบ่เคยชนหยังชนแต่หมาเนาะ
เออ
มีแต่หมาแล่นตัดหน้า
มาแล่นตัดหน้าอืม
อืม ส่ำนั้น
อืม
รถเราบ่เคยชนคนชนหยังเนาะ
อืมบ่เคยชน
อืม มีแต่
นอกจากชนเสา
นี่แหละเที่ยแรกเนาะ
อืมชนเสา
อืมมีแต่ตาหน่อย
อันนี้เราบ่ได้ชนเด้แกมาชนเรา
มีแต่ตาหน่อยถอยชนเสาส่ำนั้น
กับพ่อใหญ่
เออกับไม่มีไม่หนีไม่จ่าย อันนั้นก็
<laughs> อันนั้นเนี่ย
อันนั้นสุดยอด
สุดยอด
ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย แต่ว่าพ่อใหญ่นั่นเป็นหลายกว่าบักน้อยๆนี่เดะ เป็นรอยหลายกว่า
ไม่ ไม่เปิดเลยเนาะ
อืม
ผมไม่ได้เข้มกันเนาะ ขี้ข้ามนั่นเพิ่น ทั้งผู้เฒ่าว่ามีแต่ผู้เฒ่า
บ่ผู้เฒ่ากับเด็กน้อย
อืม ก็เล็กน้อย มันจึงเหตุสุดวิสัย ก็บ่ได้โทษไผดอก เฮาก็เบรกกันละอยู่ในซอย แกก็ออกมา ขี่นำก้นหมู่นะ
แล้วแกบ่พอออกซอยมาแกบ่ได้เบรกชะลอเบิ่งรถก่อนนะแกก็มา ออกโลด
แกก็คิดว่าบ่มีรถ
อืมมันอยู่ในซอยเนาะ
แล้วหน่อยก็บ่ได้ไปแห้งในซอย
เดี๋ยวเรามา
แล้วหน่อยเบรกแล้ว
ว่าจะเว้ากันเรื่องคิ้ว หมู่เพิ่นนั่นล่ะคิ้วคนที่ขี่ออกก่อนนั่นแหละเอาคิ้วคือเป็นจั่งซั้นเพราะว่า เพราะว่าแต่เขาเขียน
โชคดีอยู่ รถรถมันขูดมันกรีดมันก็ธรรมดาล่ะพี่น้อง แต่คนบ่เจ็บบ่หยังก็ ดีอยู่
ไป เดี๋ยวไปก่อนพี่น้อง
นี่เนี่ยเก็บตุ๊กตาใส่ บ้างนะ
แม่พ่อ
ไปพ่อไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ